หลายคนไม่เคยเห็นโฉมหน้าใบฟิว น้องชายแท้ๆใบเฟิร์น พิมพ์ชนก หล่อดีกรีหนุ่มสจ๊วต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวตัวท็อปของวงการสำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ที่กำลังโด่งดังมากที่สุดในขณะนี้ โดยแจ้งเกิดจากภาพยนตร์ ก่อนฉายแววต่อเนื่องด้วยเจ้าของรางวัล นาฏราช หลังจากที่เธอเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก และทำผลงานเข้าตา จนมีงานละครไม่ขาดสาย ทำให้ตอนนี้ใบเฟิร์นดังไกลถึงต่างแดน แม้จะยังไม่มีแฟนครับ เป็นตัวเป็นตน แต่มีแฟนคลับหลงรักเธอสุดๆ นอกจากนี้ใบเฟิร์นนั้นก็ได้มีน้องชายที่ดีกรีไม่ธรรมดาอีกด้วย โดยมีชื่อว่าใบฟิว หรือจิราทิต ลือวิเศษไพบูลย์ ซึ่งจบการศึกษาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ภาคภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บอกเลยว่าหน้าตาดีไม่แพ้พี่สาวอีกด้วย แถมเป็นถึงพนักงานต้อนรับของสายการบินดัง เรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งเก่งสุดๆ ทั้งนี้ใบฟิวจิราทิตนั้นมีจุดเด่นโดยเฉพาะเรื่องภาษาอังกฤษ เพราะว่าช่วงชีวิตในวัยมัธยม เจ้าตัวได้มีโอกาสไปเรียนที่อเมริกา สอง ปี และนอกจากนั้นในช่วงที่เข้าศึกษาคณะวารสารศาสตร์ และสื่อสารมวลชน ภาคภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้น เขาก็ได้เวลา Work and Travel ที่อเมริกาอีกด้วย ส่วนด้านการเรียนนั้นเขาก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ได้เกรด สาม ขึ้นไปตลอด ส่วนในตอนนี้เขาก็ได้ทำงานทางด้านสายการบินเป็นพนักงานต้อนรับของสายการบิน Jetstar Airlines นั่นเอง